สวัสดีค่ะ วันนี้น้องหมูจะมาสอนพับกล่องอเนกประสงค์แบบนี้เลย พับง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ได้ใช้กาวเลยนะคะ เอาไว้ใส่ขยะหรือว่าเอาไว้ใส่สิ่งของที่เราไม่ได้ใช้ได้นะคะ ให้มันเก็บอยู่กับที่ได้ แล้วก็สามารถพับแบบนี้แล้วก็ใส่กระเป๋าเดินทางได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นน้องหมูฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องหมูหมีจัดให้ด้วยนะคะก่อนอื่นให้เราเตรียมกระดาษ A4 มา1แผ่นค่ะ จะเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราพับมุมสามเหลี่ยมเข้าในลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราตัดส่วนที่เกินออกค่ะโอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราเปิดออกค่ะ แล้วพับมุมสามเหลี่ยมไขว้สลับกันค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เปิดออกแล้วพับครึ่งไปทางด้านซ้ายค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราพับครึ่งสลับกันค่ะโอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรามาวางในแนวนี้นะคะ จากนั้นให้เราพับมุมสามเหลี่ยมด้านข้างนะคะ เข้าชนขีดตรงกลางค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเปิดออก แล้วให้เราพับมุมสามเหลี่ยมด้านข้างนะคะ เข้าชนรอยพับที่เราพับไปเมื่อสักครู่นะคะจากนั้นให้เราพับเก็บได้เลยค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยค่ะโอเคค่ะ พอเราได้ในลักษณะนี้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราพับเข้ามาชนขีดตรงกลางค่ะ มันจะชนกันพอดีนะคะ พับเข้าทั้งสองฝั่งค่ะโอเคค่ะ พอเราได้ในลักษณะนี้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราเปิดด้านบนออกนะคะ ให้เราพับสามเหลี่ยมชนรอยขีดตรงนี้นะคะ ให้เราเปิดออกแล้วเราพับลงตรงรอยขีดตรงนี้พอดีนะคะ นี่มันจะได้ในลักษณะนี้นะคะ ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งค่ะ ค่อยๆพับนะคะ โอเคค่ะ พอเราได้ในลักษณะนี้แล้วนะคะ จากนั้นให้เรา กดพับลงเลยค่ะ พับลงแล้วก็รีดได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เราพับมุมสามเหลี่ยมด้านข้างนะคะ พับเข้าชนขีดตรงกลางตรงนี้นะคะ พับเข้าทั้งสองฝั่งค่ะ จากนั้นนะคะให้เรา พับ สามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ขึ้นค่ะ ชนจรดกันเลยค่ะ มันจะได้ตรงกันแบบนี้พอดีนะคะ จรดกันตรงนี้พอดี โอเคค่ะ นั้นนะคะ ให้เราพับขึ้นเลยค่ะ นี่ มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ให้เราพับขึ้นค่ะ โอเคค่ะ เราทำได้หนึ่งข้างแล้วนะคะ จากนั้นให้เราทำอีกฝั่งหนึ่งได้เลยค่ะ พับเหมือนกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราพับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้เรา กางออกแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับกล่องอเนกประสงค์นะคะ สามารถพกพาไปไหนก็ได้นะคะ พับแบบนี้แล้วก็ใส่กระเป๋าเดินทางของเราไปได้ทุกที่เลยนะคะ เอาไว้ใส่ขยะแล้วก็ขยำทิ้งได้เลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้คลิปหน้าน้องหมูจะพามาทำอะไรนั้น ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง MOOMHEE JUDHAI ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องหมูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ